อ่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วค่ะโอเคก่อนอื่นก็ต้องขออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อ่าสวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราจะมาต่อจากเนื้อหาที่เราเรียนไปอ่าเมื่อวานนะคะอ่าซึ่งเมื่อวานเราก็ทำแบบฝึกหัดไปแล้วสามข้อนะคะโอเคทีนี้เรามาดู อ่าเรามาดูต่อจากเมื่อวานนะคะ อ่าให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าเจ็ดสิบสอง อ่าเปิดอ่าเปิดแล้วนะคะโอเคทีนี้เรามาดูนะคะหน้าเจ็ดสิบสอง
เปิดแล้ว
นะคะหน้าเจ็ดสิบสอง อ่ะ โอเคนะคะอ่าทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ารูปภาพแรกนี่นะคะเป็นรูปภาพอะไรคะเสื้ออะไรคะ
เสื้อกล้าม
อ่าเสื้อกล้ามภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
A vest.
อ่า vest นะคะอ่าทีนี้คุณครูถามว่า what is he wearing อ่า what is he wearing ทำไมคุณครูใช้คำถามว่า he ล่ะเพราะว่าอ่าที่เห็นเป็นสีชมพูตรงนี้เขาให้คำว่า he กับ a vest นะคะเขาให้คำว่า he he แปลว่าผู้ชายคนที่ใส่เสื้อนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชาย
อ่าผู้ชายใช่ไหมคะโอเคดังนั้นนะคะคนที่ใส่เสื้อกล้ามอ่า แสดงว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
อ่าผู้ชายคุณครูถามว่า what is he wearing ตอบว่าไงคะ
He is wearing a vest.
อ่า very good อ่ะต่อไปนะคะอ่ารูปต่อไปเป็นรูปอะไรคะ รูปต่อไปเป็นรูปอะไรเอ่ย
ถุงเท้าค่ะ
อ่าถุงเท้านะคะ socks นะคะคนที่ใส่ socks นี้เป็น they แสดงว่า they เนี่ยกี่คนคะ
หลายหลายคน
อ่าหลายหลายคนนะคะช่วยกันตอบด้วยนะคะหลายหลายคนคุณครูอ่าคุณครูจะใช้คำถามว่า what are they wearing what are they wearing อ่าแสดงว่านักเรียนจะต้องตอบว่ายังไงคะ ถ้าคุณครูถามว่า what are they wearing นักเรียนจะต้องตอบว่ายังไงคะ
They are wearing socks.
อ่า they are wearing socks โอเคต่อไป อ่ารูปต่อไปเป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรคะอ่าอะไรคะ อ่า
A blouse.
อ่าอ่า blouse นะคะ เป็นเสื้อ เสื้อเหมือนเสื้อแขนเหมือนเสื้อแขนกุดของผู้หญิงนะคะ อ่า เสื้อผู้หญิง นะโอเค คนที่ใส่เสื้อผู้หญิงนี้นะคะ ผู้ชายใส่ได้ไหม
ไม่ได้
อ่า ไม่ได้ ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ จะแทนตรงนี้ว่า she นะคะ What is she wearing อ่า ตอบว่ายังไงคะ
She is wearing a blouse.
อ่า she is wearing a blouse อ่า ต่อไป อ่า ชุดอะไรเอ่ย
ชุดเดรส
อ่า ชุด dress ใช่ไหมคะ What is she wearing ตอบว่ายังไงคะ What is she wearing ตอบว่ายังไงเอ่ย
She is wearing a dress.
She is wearing a dress อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะถามเด็กชายนุต่อ เด็กชายนุฮัลโหลได้ยินไหมครับ อ่า โอเค ได้ยินเนาะ อ่า นี่เป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรเอ่ย
ลูกอ่า
นี่ ผู้ผู้ชายใส่ได้ไหม
ลูก ผู้ชายใส่ไม่ได้กระโปรง
อ่า ใส่ไม่ได้นะคะ เป็นกระโปรงใช่ไหมคะ อ่า คุณครูถามว่า what is she wearing อ่า ตอบว่าไง
What is she wearing?
คุณครูถาม อ่า คุณครูถามนึกว่า what is she wearing อ่า นะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาใส่ชุดอะไร ชุดอะไรนี่แบบนี้
กระโปรง
อ่า ตอบว่าไงคะ she is
She is
wearing
She is wearing
อ่า wearing อะไรคะ กระโปรงภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
uh, she is wearing
อ่า she is wearing a
She is wearing a
อะอะไร ลืมไปแล้ว
a a a a
อะไรคะ
a
อ่า skirt
skirt.
อ่า อ่า skirt นะคะ อ่า ต่อไป ฮาริซา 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 ฮาริซาคะได้ยินไหมฮัลโหลได้ยินไหมคะ นุรฮาริซา อืม อ่า ซอฟรี ซอฟรีได้ยินไหมครับ ฮัลโหลได้ยินไหม ซอฟรีได้ยินไหมคะ ซอฟฟรีได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินไหมคะ โอเค ไม่ได้ยินใช่ไหม อ่างั้นให้ช่วยช่วยกันตอบแล้วกัน What is he wearing ตอบว่ายังไงคะ
He is wearing boots.
อ่า he is wearing boots แสดงว่าคนที่ใส่รองเท้าบูทนี้เป็นผู้ ผู้ ผู้ไหนคะ ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายค่ะ ต่อไป What are they wearing ตอบว่า They are
They are wearing mittens.
อ่า they are wearing mittens อ่ะ ต่อไป What is she wearing ตอบว่ายังไงคะ She is wearing
She is wearing suit.
อ่า she is wearing shoes อ่า ต่อไป อ่า ต่อไป What is he wearing อ่า รูปนี้นะคะ What is he wearing ตอบว่ายังไงคะ He is wearing
He is wearing a raincoat.
อ่ะ ต่อไป What is she wearing อ่า ช่วยช่วยกันตอบค่ะ
He is wearing a sweater.
อ่ะ ต่อไป ฟาราวาฮิดา What is he wearing ตอบว่ายังไงคะ ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ ฟาราวาฮิดา
ได้ยินค่ะ
อ่ะ ตอบค่ะ What is he wearing ตอบว่ายังไงคะ He is wearing He is wearing อ่ะ อะไรคะ
A jacket.
อ่า he is wearing a jacket อ่ะ ต่อไป ฟาเดีย What is อ่ะ What are they wearing ตอบว่ายังไงคะ What are they wearing ตอบว่า ตอบว่ายังไงเอ่ย They are ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ
They are wearing pants.
อ่า they are wearing pants เก่งมาก อ่ะ ต่อไป อ่า คนต่อไป ใครอีก ที่ยังไม่ได้ถาม อ่า ซอฟฟรี ซอฟฟรีอยู่ไหมคะ ซอฟฟรีเปิดไมค์ด้วยค่ะ ซอฟฟรี อ่า ซอฟฟรีได้ยินไหมครับ ฮัลโหล ได้ยินไหม
เฉยๆครับ ไม่ได้ยินครับ
อ๋อ ไม่ได้ยิน ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ
ครับ
อ่า ได้ยินไหม อ่าโอเค ถาม อ่า ถามนุละกัน What is she wearing? อ่า นี่ What is she wearing?
Is he wearing?
อ่า ถาม ถามนุว่า What is she wearing? นุจะตอบว่าไงคะ
Is he wearing?
คุณครูถามนุแล้ว นุตอบสิคะ She is wearing อะไร
She is wearing
อ่า อะไรคะ
a
อ่า ตอบไม่
a
ตอบไม่ได้หักสิบคะแนน
อืม
อ่า Hello She is wearing a
She is wearing a a pen.
อะไร เอ้ย อะ เพนได้ยังไง ใครตอบได้บ้างคะข้อนี้ ใครตอบได้ให้ห้าคะแนนเลย
She is wearing a cap.
อ่า She is wearing a scarf ไอฟ้าใช่ไหมคะที่ตอบเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
อ่า ไอฟ้าได้ไปแล้วห้าคะแนนนะคะ
เดี๋ยวว่าไงนี่
อ่าต่อไป ทีนี้นะคะ เรามาต่อนะคะ ต่อจากแบบฝึกหัด อ่า เมื่อวาน อ่า เมื่อวานทำไปแล้วกี่ข้อนะคะ เมื่อวานนักเรียนทำไปแล้วกี่ข้อเอ่ย
สามข้อค่ะ
สามข้อ โอเค วันนี้ อ่า ต่อจากเมื่อวาน ต่อจากเมื่อวานนะคะ เพิ่มอีกกี่ข้อ อ่า เพิ่มอีกสามข้อแล้วกัน น้อยไปหรือเปล่า จะเอาสามหรือจะเอาห้า ฮะ สามหรือห้า เอาห้านะ เด็กชายนึกบอกว่าห้าข้อ
Three, three, three.
อ่า นึกบอกว่าห้าข้อ
Four.
อ่ะ เขียนวันที่ก่อนค่ะ
ห้า
อ่ะ เขียนวันที่ก่อนค่ะ วันนี้วัน อ่า วันพุธนะคะ อ่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยก่อน
อืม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 
อ่ะ เขียนวันที่ก่อนเลยนะคะ เสร็จหรือยังคะ เขียนวันที่เสร็จหรือยังเอ่ย
ครับ
อ่ะ เร็วๆ อย่ามัวแต่พูดมากค่ะเด็กชายเนอะ เดี๋ยวเขียนไม่เสร็จ
เสร็จแล้วค่ะ
อืม อ่ะ เขียนวันที่เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ไปดูข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อจากเมื่อวาน เริ่มข้อที่หนึ่งใหม่เลยนะคะ เริ่มข้อที่หนึ่งใหม่ ถามว่า what is she wearing
Teacher ครับ
อืม ว่าไงคะ
ไม่ชัด ไม่ชัดครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงขยาย ขยาย ขยายใหม่ อ่า เห็นชัดหรือยัง ชัดหรือยังคะเด็กชายนุ โอเคเนาะ อ่า what is she wearing ตอบ ตอบว่าไง ถามชีต้องตอบว่า ฮะ
ที
ถามชีตอบ
ที
อ่า ชีนะคะ ชี อ่า ชี แล้วก็อะไรอีกคะ ชีอะไรคะ นักเรียนก็ดูตัวข้างหน้า
แล้วก็ five minutes
นักเรียนก็ดูอาริซา ปิดไมค์ค่ะ
ใช่ไหม
อาริซา อ่า นักเรียนก็ดูตัวข้างหน้า she เป็นอะไรคะ เป็น verb to be is นะคะ แล้วก็เขียนตรงนี้ว่า is นะคะ she is อ่า แล้วก็เขียนคำว่า wearing อ่ะ นะคะ wearing อันนี้รูปที่สี่นะคะ เขียนข้อที่สี่ก็ได้ นักเรียนจะได้เข้าใจนะคะ อ่า ข้อที่สี่ต่อจากเมื่อวาน เมื่อวาน หนึ่ง สอง สาม วันนี้สี่ สี่ ข้อสี่ก็คือรูปภาพที่สี่นะคะ ข้อสี่ก็คือรูปภาพที่สี่ นักเรียนก็ดูว่า อ่า ผู้หญิงในรูปนะคะ she she ก็คือแทนผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงใส่ชุดอะไร ต่อไปข้อที่ห้า อ่า ตรงนี้ถาม she เหมือนกัน ตอบอะไรคะ ถาม she ตอบ
She.
อ่า she นะคะ she she อะไรคะ she is ว่า she are
She is ค่ะ
อ่า she is wearing อ่า wearing อะไร โอเคเนาะ เสร็จหรือยังคะ ข้อสี่ข้อห้าเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ ต่อไปเสร็จแล้วไปดูข้อต่อไป ข้อที่หก ข้อที่หกก็คือรูปภาพที่หกนะ อ่า ตรงนี้คำถาม what is he wearing อ่า แสดงว่าตรงนี้ตอบว่าอะไรคะ he ว่า she คะ he
He ค่ะ
อ่า he นะคะ he is wearing อืม wearing อะไรนักเรียนก็ดูจากรูปภาพเลยนะคะ
ก่อน
อ่ะ ต่อไป What are they wearing? อ่า What are they wearing? ตอบว่าไงคะ ตอบว่าไงคะ ถาม they ตอบ ถาม they ตอบ ตอบอะไรเอ่ยอ่าถาม
They.
they ตอบ they นะคะ they they อะไรคะ they is they are หรือว่า they am
They are.
อ่า they are are มาจากไหน are ก็มาจากตัวข้างหน้าที่คุณครูถามไปเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้นะ they are wearing อ่า wearing อะไร They are wearing กี่ข้อแล้ว กี่ข้อแล้วคะ
สี่
อ่าสี่ข้อแล้ว อ่ะ สุดท้าย เสร็จหรือยังคะ ข้อหกข้อเจ็ด
เสร็จแล้ว
ข้อ อ่า เสร็จแล้ว อ่าโอเค เสร็จแล้ว ไปดูข้อสุดท้าย ข้อที่แปด ข้อที่แปดก็คือรูปที่แปด What What is อ่า what is อะไรคะ ข้อที่ข้อที่แปดอ่า รูปอะไรเอ่ย ข้อที่แปดอ่า รูปอะไรคะ
หน้าไหนครับ
เอาหน้าไหนครับ หน้าไหนอ่ะเพื่อนๆช่วยตอบหน่อยค่ะ หน้าไหนคะ อ่าหน้าเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามค่ะอัมรีไออัมรีซอฟรีข้อที่แปดก็คือรูปที่แปดนะคะ อ่า รูปที่แปดนะคะ ก็คือรูปรองเท้านะคะ What is she wearing อ่า ตรงนี้ให้นักเรียนตอบเองนะคะ เพราะว่าหลายข้อแล้วที่คุณครูอ่าเขียนมานะคะอ่าเขียนคำถามเสร็จหรือยังคะลอกโจทย์คำถามเสร็จหรือยังคะลอก
เสร็จแล้ว
อ่า เสร็จแล้วไฮฟ้าเสร็จแล้ว คนอื่นล่ะคะ เสร็จหรือยัง คนอื่นล่ะคะ เสร็จหรือยังคะ ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
อ่า ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เสร็จแล้วค่ะ อ่า คนอื่นเสร็จหรือยังคะคนอื่น ใครยังอยู่ข้อสี่ข้อห้าบ้าง ทันไหม ทันไหมคะนักเรียน อ่า ทันไหมคะ
ทันแล้วค่ะ
อ่า เสร็จหมดทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ใช่นะคะ โอเค ถ้าเสร็จกันหมดแล้ว มีคำถามจะถามคุณครูไหม
มีไว้ค่ะ
อ่าไม่มีแล้วค่ะ โอเค ถ้าใครเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งในไลน์นะคะ ส่งในไลน์คุณครูได้เลยนะ โอเคนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ อ่า อ่า คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิ